สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ หยุดงานคือเก่าจ้ามื้อนี้ ก็เลยมาเบิ่งบักม่วงค่ะ เบิ่งค่ะทุกท่าน บักม่วงเพาะไว้ค่ะ เม็ดเดียวค่ะ ออกสามหน่อนะคะ บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอิหยังค่ะทุกท่าน ก็เพาะปกติค่ะ แต่ว่าแตกยอดนะคะ แตกยอดสามค่ะ เมล็ดเดียวนะคะ แตกยอดสามค่ะ ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะการเพาะของเก๋นะคะ ก็เอียงนิดนึงนะคะ ก็วางไว้ปกติค่ะ ถมดินก็บ่ได้กลบเม็ดเบิดนะคะ เม็ดโผล่ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเพิ่นคือแตกหน่อออกมาสามแบบนี้จ้าทุกท่าน บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่แบบนี้ ผู้ใดเคยเห็นแล้วก็ฮู้มีความรู้แนะนำให้นำแหน่เด้อจ้า ว่ามันเกิดจากหยังค่ะ มันผิดปกติอีหยังบ่ หรือมันเป็นธรรมชาติของบักม่วงค่ะ ลักษณะการปลูกของเก๋นะคะ มันจะเอียงๆ หน่อยนึงค่ะ วางไว้นะคะ เอียงหน่อยนึงค่ะ ตอนแรกกะกลบดินหมดอยู่ค่ะ กลบดินถมในเบิดอยู่ แต่ว่าเวลาหดน้ำมันผัดเซาะๆ ออกนะคะ ก็เลยเหลือแค่ด้านล่างที่ติดดินนะคะ ส่วนด้านบนก็เป็นเม็ด เป็นเปลือกเมล็ดบักม่วงอยู่ค่ะ มันก็เลยบ่ท่วมค่ะ เก๋ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เอาถิ่มไว้ค่ะ ถิ่มไว้บาดนี้ มาเบิ่งมันคือเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งจักเทื่อค่ะ เพิ่งเห็นค่ะ นี่ค่ะ ปลูกถิ่มไว้ก็บ่ค่อยได้หดน้ำแล้วค่ะ มีแต่สามีหดให้ บ่เห็นจักเทื่อ บัดมื้อนี้มาเบิ่งค่ะ มันละเป็นสามยอดค่ะ ลักษณะการปลูกก็บ่ได้เอาเมล็ดออกนะคะ บ่ได้ผ่า บ่ได้หยังจ้ะ เอาเป็นในเลยนะคะ กินแล้วก็ทั้งเปลือกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทุกท่านจะแกะออกมาให้เบิ่งนะคะ สิเอามาให้เบิ่งค่ะ มันบ่ตายดอกจ้ะ มันแตกออกบ่ทันหลาย มันยังคานี่อยู่ พี่น้อง ทั้งลุ่มมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็บ่ทันได้มีฮากมีหยังเดินนะคะ แต่ว่ามันแตกออกแบบนี้จ้ะ นี่แตกออกนี่น้องนอค่ะ แยกออกมาหนึ่งนี่ค่ะ ตัวนี้เพิ่นก็จะแยกออกหนึ่ง ฝั่งทางนี้อีกหนึ่งค่ะ เป็นสามยอดค่ะพี่น้อง ตอนปลูกก็บ่ได้แกะตรงนี้นะคะ ตอนปลูกเก๋ก็กินแล้วก็เอาปลูกเลย ก็มาวางไว้จังซี่ค่ะ แต่ว่าวางเอียงๆ หน่อยหนึ่งค่ะ มันก็บ่ได้ตั้งใจดอกค่ะ แต่ว่ามันก็เอียงเองมันเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนปลูกเอียงบ่หรือจั่งใดนะคะ มันละแตกออกมาแบบนี้พี่น้อง เบิ่งค่ะ ดีหลายค่ะ เม็ดเดียวได้สามต้นเลยค่ะ อันนี้บักม่วงเขียวเสวยค่ะ กินแล้วก็เอามาปลูก มันละแตกออกมาเป็นแบบนี้พี่น้อง ไผเคยเห็นนะคะ แนะนำแน่ว่ามันเกิดจากหยังจ้า มื้อนี้แปลกใจหลายค่ะ บ่เคยเห็นบักม่วงแตกออกสามยอดแนวนี้ค่ะ เอากบไว้คือเก่าเนาะจ้า ให้เพิ่นใหญ่เดี๋ยวจั่งเอาไปลองปลูกเบิ่งค่ะว่า มันสิเกิดใหญ่เบิดทั้งสามต้นบ่ค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่กว่านี้อีกจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาไปปลูก คันมันใหญ่เบิดทั้งสามต้น เดี๋ยวจั่งสิรีวิวให้เบิ่งเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้นี่ให้เบิ่งแค่ว่า มันแตกออกสามยอดซื่อๆ จ้า มื้อนี้เอามาถามพี่น้องค่ะว่า มันเกิดจากอีหยังค่ะ มันเคยเกิดขึ้นบ่แบบนี้ค่ะ บักม่วงมันสามารถแตกออกเป็นสามได้บ่จ้า ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า แนะนำมาแหน่ ต้องดูแลมันแนวใดค่ะ แปลกใจหลายค่ะทุกท่าน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ ก็มีบักม่วงสามยอดนี่แหละค่ะ มาอวด มาเว้า มาถามกับพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก บัดมันใหญ่แล้วจั่งสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ไผฮู้ก็แนะนำมาแหน่เด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามตกไม้สามต้นนี้นำจ้า มันสิมีชีวิตรอดอยู่ต่อบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ